นะคะหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาปั่นกันถือว่าคือต้องเกริ่นก่อนว่าเกรซเป็นคนที่ทานอะไรเราต้องทานอร่อย แล้วก็เป็นแฟนของโอจูสมาตั้งแต่ day one เลย แล้วก็วันนี้ดีใจมากที่ได้มีcollab ทำร่วมกัน ซึ่งก็ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าโอจูสเขาแบบโนหนึ่งอ่ะเข้าใจปะโนหนึ่งแล้วเราเป็นคนชอบทานผลไม้ปั่น แล้วก็เป็นคนปั่นสมูทตี้ทานเองอยู่แล้วอะค่ะ พอก้าวเข้ามาเป็นสาย healthy พอได้มาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ longevity หรือ anti aging ก็เลยทำให้รู้ถึงความสำคัญ แล้วก็อะไรที่มาจากธรรมชาติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้เครื่องดื่มนี้เปรียบเสมือนเป็นของขวัญที่มอบให้กับทุกคนแล้วกัน เชื่อว่า festive นี้นะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เจอกับซานต้าแต่ไม่เป็นไร ปีนี้นะคะ เราทุกคนผ่านอะไรกันมาเยอะแยะแล้วปีนี้ค่อนข้างหนักมากเนอะในหลาย ๆ สถานการณ์ แต่เราเข้าสู่ช่วง festive แล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมีความสุข และนี่ก็คือของขวัญจาก Grace นะคะ เป็นเมนู Toffee Kiss Strawberry และ Santi Strawberry ในโปรเจกต์ All I Want is Being My Own Santa อยากให้ทุกคนเป็น Santa ให้กับตัวเองด้วยการมอบสิ่งดีๆ สุขภาพที่ดี รสชาติที่ดี และความสดชื่นรวมถึงพลังงานดีๆ เพราะเกรซใส่ทั้ง astaxanthin ใส่ทั้ง CoQ10 ที่เป็น skin booster นะคะ คือบอกได้เลยว่าเครื่องดื่มนี้นะคะ จะทำให้คุณมี energy ที่ดี มี feeling ที่ดีนะคะ และที่ที่สุดเลยก็คือมีผิวที่ดีด้วยจ้านะจ๊ะโอเคทุกคนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเกรซไปปั่นกันเลยนะคะ